สวัสดีค่ะ ลูกค้าร้าน Lotto234 นะคะ มาแล้วนะคะสำหรับปฏิทิน V คำชะโนด vs มหาอุดนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ ก็มาแล้วนะ ยังไงถ้าติดตามต่อนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่เดิมนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto สองสามสี่ ดอท เน็ต ตามนี้เลยนะคะ เข้าไปเนี่ยในเว็บสามารถสั่งซื้อได้ แล้วก็ยังสามารถดูสถิติย้อนหลังของเขาได้ด้วยนะคะ ดูสถิติย้อนหลังได้ประมาณเออปีสองปีเนอะเพราะเขาเพิ่งออกมานะ แล้วก็เออยังมีใน ไลน์ นะคะ ไลน์ ไอ ดี แอท lotto สองสามสี่ นะคะ Facebook Shopee Lazada lotto สองสามสี่ ไปสั่งซื้อได้ทุกช่องทางนะคะ พร้อมจำหน่ายแล้วเนาะอ่าของเขาก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ มีงวดต้นเดือน ต้นเดือนงวดปลายเดือนนะคะ ก็แผ่นละ สอง เดือนเหมือนเดิมเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาดูสถิติเก่ากันดีกว่าว่าสถิติเก่าเป็นยังไงบ้าง เวลาลูกค้าได้ไประวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าหัวเหล็กเนี่ยค่อนข้างจะคมมากเลยทีเดียว แอดมินเคยโดนบาดมาแล้วนะคะอ่าแต่ว่าเอาไปแขวนเอาไปเป็นของขวัญให้ผู้ใหญ่เอาไปเป็นของขวัญให้เพื่อนใครที่รักการเล่นหวย ให้เขาไปรับรองว่าถูกใจแน่นอนเนาะมาเรามาดูสถิติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคำชะโนด vs มหาอุดนะคะมาเลย โอเค ก็ในงวดต้นเดือนอ่ะอันนี้ถ้าเข้าแอดมินก็จะแจ้งเลยนะคะ เข้าก็คือเข้าไม่เข้าคือไม่เข้าหวยเนี่ยมันต้องมีบ้างมีหลุดบ้างนะคะ ไม่ใช่แบบถ้าเข้าตลอดมันเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าอาจารย์เขาอิงสถิติเก่านะคะ ในหวยที่ออกหลายสิบปีมา แล้วก็มาคิดคำนวณให้นะคะ มาเรามาเริ่มกันที่ สามสิบ ธันวาคมเลย เอาหวยออก ห้าสี่สี่ กับ แปดเก้า นะคะ ห้าสี่สี่ กับ แปดเก้า อันนี้เนี่ยงวดนี้เนี่ยไม่เข้านะคะเออนิดนึงนะคะสำหรับบางคนเนี่ยเขาก็จะแบบอ่ะฝั่งนี้เป็นข้างบนรางวัลที่หนึ่งฝั่งนี้เป็นข้างล่างรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ แต่ว่าสำหรับแอดมินเนี่ยคือเขาให้เลขมาไม่เยอะชุดเห็นปะเออมีข้างบนแปดข้างล่างแปดอะไรเงี้ยแอดมินจะเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเข้าบนหรือล่างเดี๋ยวแอดมินก็จะเอามาให้ดูเลยนะคะ ก็เราก็จะวงไว้เลยเนาะอ่ะอันนี้ห้าสี่สี่กับแปดเก้าอันนี้ไม่เข้าอันนี้มีแปดห้าแปดเจ็ดเนาะอันนี้ไม่เข้าอันนี้บอกเลยนะโอเค ต่อในงวด สิบเจ็ด มกราคมนะคะ สิบเจ็ด มกราคม หวยออก เอ่อ เก้าเจ็ดเก้า กับ หกหนึ่ง นะคะ เก้าเจ็ดเก้า กับ หกหนึ่ง งวดนี้เข้า หกหนึ่ง นะคะ หกหนึ่ง ข้างล่างนะคะ แล้วก็ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า ข้างบนอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะสลับกัน แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเอาทีละงวด เอาทีละเดือนดีกว่า จะได้ไม่งงเนาะหนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ งวดนี้เนี่ยหวยออก หกศูนย์หกสาม กับ ศูนย์เก้า นะคะ ศูนย์หกสาม กับ ศูนย์เก้า งวดนี้เนี่ยไม่เข้านะคะ งวดนี้ไม่เข้าเนอะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ เอาผ่านเนาะ สิบหก กุมภาพันธ์นะคะ สามเก้าห้า กับ สี่สาม นะคะ สามเก้าห้า กับ สี่สาม งวดนี้ไม่เข้านี่ แอดมินก็บอกตรงเลยว่าคือมันคือไม่เข้าเนาะ อ่า ต่อในงวดเดือนสามนะคะ มีนาคมนะคะ มีนาคมนะ ก็เอ่อ หวยออก หนึ่งมีนาคมหกศูนย์สามกับเจ็ดเก้านะคะหกศูนย์สามกับเจ็ดเก้างวดนี้ไม่เข้านะคะงวดนี้ไม่เข้าก็ผ่านเช่นเดียวกันนะจ๊ะสิบหกมีนาคมหวยออกหกสองหกกับเจ็ดแปดนะคะงวดนี้เข้าข้างบนสองหกหกสองข้างบนนะคะอ่ะไม่ต้องกลับเลยด้วยนะสองหกข้างบนเลยนะนี่มีสองมีหกมีหกมีสองนะคะ อ่าต่อกันนะคะในงวดหนึ่งเมษายนนะคะหนึ่งเมษายนหวยออกสี่แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์นะคะงวดนี้เข้าเก้าศูนย์ข้างล่างนะคะสี่แปดหนึ่งกับเก้าศูนย์เข้าเก้าศูนย์ข้างล่างนะคะ สิบหกเมษายนนะคะหวยออกห้าเก้าแปดกับเจ็ดเก้านะคะห้าเก้าแปดกับเจ็ดเก้างวดนี้เข้าเจ็ดเก้าข้างล่างอยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่เห็นไหมก็เข้ามารัวๆเลยนะ อ่ะเดือนห้านะคะเดือนพฤษภาคมนะคะมาสองพฤษภาคมนะคะหวยออกหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนะคะงวดนี้มาเลยนะคะหนึ่งหกข้างบนหนึ่งเจ็ดข้างล่างอยู่ตรงนี้ทั้งบนทั้งล่างเลยแบบที่แอดมินบอกเนอะเล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะแล้วก็เวลาลูกค้าไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยอย่าลืมกลับตัวซื้อด้วยนะหนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ ส่วนสิบหกพฤษภาคมนะคะหกเก้าศูนย์กับหกศูนย์นะคะงวดนี้เนี่ยเข้าเก้าศูนย์ข้างบนสวยๆเลยนะคะเก้าศูนย์ข้างบนสวยๆเข้ามาห้างวดติดเลยนะคะอ่าหกงวดติดนะสำหรับหนึ่งมิถุนายนนะคะหวยออกห้าเก้าสามกับสี่สองงวดนี้เข้าเก้าสามข้างบนนะคะเก้าสามข้างบนนะแล้วก็สิบหกมิถุนายนนะคะห้าศูนย์สี่กับสามหนึ่งนะคะงวดนี้เข้าสามหนึ่งข้างล่างนะคะเข้าสามหนึ่งข้างล่างนะคะนี่เจ็ดงวดติดแล้วเห็นไหมคะ อ่า แล้วก็มางวดหนึ่งกรกฎาคมอันนี้น่าจะหลุดนะหลังจากที่เข้ามาเจ็ดงวดติดหนึ่งกรกฎาคมหวยออกห้าศูนย์สามกับแปดเก้านะคะศูนย์สามสามศูนย์ไม่มีแปดเก้าเก้าแปดไม่มีอ่างวดนี้หลุดเลยเนาะอ่าในงวดสิบหกกรกฎาคมนะคะหวยออกสามสามหกกับสองหนึ่งนะคะงวดนี้เข้าสามหกหกสามข้างบนนะคะสามหกหกสามข้างบนนะคะแล้วก็ในงวดหนึ่งสิงหาคมนะคะศูนย์สี่หนึ่งกับสี่หกนะคะศูนย์สี่หนึ่งกับสี่หกอ่ะงวดนี้ไม่เข้านะคะงวดนี้ไม่เข้าขีดเลยสิบหกสิงหาคมนะคะ แปดหกเจ็ดกับสองแปดนะคะงวดนี้ใหม่แล้วนะคะหกเจ็ดข้างบนเห็นไหมคะสองแปดข้างล่างเจ๋งสุดๆเลยใช่ไหมเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะอ่าเรามาต่อกันที่เดือนเก้าบ้างนะคะเดือนเก้าหรือเดือนกันยายนนะคะกันยายนหนึ่งกันยายนหวยออกหกศูนย์หกกับเก้าสี่นะคะหกศูนย์หกกับเก้าสี่อ่างวดนี้ไม่มานะแอดมินก็ขีดไปเลยสิบหกกันยายนกลับมาเข้าอีกแล้วหกหกสองกับสามเจ็ดนะคะก็เข้าสองหกหกสองข้างบนนะคะใช้ได้เลยในงวดหนึ่งตุลาคมนะคะหนึ่งตุลาคมหวยออก หกหกห้า กับ ห้าเก้า นะคะ ก็เข้า หกห้าห้าหก ข้างบนนะคะ แล้วก็ในงวด สิบหก ตุลาคมนะคะ เก้าหกสอง กับ ศูนย์ศูนย์ นะคะ งวดนี้มาไหมงวดนี้มี สองหกหกสอง อยู่ตรงนี้ข้างบนนะคะ ลูกค้า สองหกหกสอง อยู่ตรงนี้ข้างบนนะคะ อ่า ก็เข้าเยอะมากนะ จริงๆแบบหลุดน้อยนะเลยนะคะสำหรับปฏิทินคำชะโนดมหาอุดนะคะ ก็ใช้ได้เลยนะ ยังไงก็ตามต่อกันในปีนี้ได้เลยนะคะ ตามต่อกันในปีนี้ได้เลย แล้วก็อ่ะพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าร้าน Lotto234 แอดมินแถมงวดต้นเดือนพฤศจิกายนให้ขออนุญาตอาจารย์ด้วยนะคะอ่านี่คือต้นเดือนพฤศจิกายนดูเลขกันไปนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แล้วนะคะ แอดมินพร้อมจำหน่ายในทุกช่องทางนะคะ เหมือนเดิมเนาะในเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto234 ดอท เน็ต ไลน์ Facebook Shopee Lazada Lotto สองสามสี่ นะคะ เข้าไปสามารถสั่งซื้อได้แล้วนะคะ แอดมินพร้อมส่ง แล้วก็ พิเศษนะคะสำหรับลูกค้าร้าน Lotto สองสามสี่ ที่เห็นคลิปนี้เนาะยังไงก็ถ้าใครสั่งซื้อแล้วยังไม่มีของปีนี้ที่เหลืออีกสามงวดเนาะสิบหกพฤษภา หนึ่งธันวา สิบหกธันวานะคะ แล้วก็สามารถสั่งซื้อแล้วก็แคปหน้าจอคำสั่งซื้อมาแชทมาหาแอดมินได้นะคะ ในทุกช่องทางเนาะเดี๋ยวแอดมินถ่ายรูปแถมไปให้แถมไปในแชทนะคะ ไม่ได้ส่งเป็นเล่มนะ แถมไปในแชทนะ โอเค อันนี้ก็พิเศษนะคะสำหรับลูกค้า Lotto234 นะคะอ่าเรียบร้อยนะคะสำหรับสถิติของคำชะโนด vs มหาอุดนะคะ แล้วก็ในปีใหม่นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของพร้อมจำหน่ายแล้ว ยังไงลองตามดูกันแล้วก็เดี๋ยวเอ่อปีนี้จะมีปฏิทินช่วงนี้มีปฏิทินออกเยอะมากเลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวฝากตามด้วยนะคะ จะทำสถิติมาให้ดู แล้วก็พิเศษนิดนึงนะคะ จะประชาสัมพันธ์ว่าปฏิทินรวยๆนะคะ ที่ปีที่แล้วไม่ออกเนาะแต่ว่าสถิติปี หกหก เนี่ยดีมากนะ บอกเลยว่าเป็นปฏิทินที่แอดมินชอบมาก ปี หกหก นะคะเขามาออกปี หกแปด นี้นะคะ ก็ลูกค้าเรียกร้องกันเยอะจนอาจารย์เขาทนไม่ไหวนะคะ ก็ออกมาปี หกแปด สำหรับปฏิทินรวยๆนะคะ ยังไงลูกค้าที่สนใจสั่งซื้อได้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไปทำสถิติ น่าจะมีสถิติอยู่ในเว็บนะ ดับเบิลยู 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 ดอท lotto234 ดอท เน็ต เนี่ย search เลยปฏิทินรวยๆนะคะ สถิติของปี หกหก หกห้า น่าจะขึ้นนะ ซึ่งดีมากลองไปตามดูได้นะคะ โอเค ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามและยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ